ทริปสระบุรี 2 วัน 1 คืน อากาศดีๆ ลมเย็นๆ ในช่วงปลายปีแบบนี้ จะพาไปถ่ายรูปสวยๆ ที่ทุ่งทานตะวัน ไปไหว้พระขอพร ชมความสวยงามที่วัดถ้ำพระโพธิสัตว์ พาไปกินร้านเด็ดร้านอร่อยในจังหวัดสระบุรีกันค่ะ
ตอนนี้นะครับเราวาร์ปกันมาที่ตลาดสดเทศบาลสระบุรี
ใช่ เดี๋ยวมื้อเช้าเราจะพาไปกินเล็กโอชากันค่ะ
ไปกันเลย เราหาที่จอดรถกันบริเวณตลาดนะครับ แล้วเดินออกมาร้านเล็กโอชาเนี่ยจะอยู่ตรงหัวมุมเลยนะ ร้านเล็กโอชานะครับจะเป็นร้านเก่าแก่อยู่ตรงหัวมุมนะครับ จะขายข้าวหมูแดงหมูกรอบเกาเหลาเลือดหมู บะหมี่นะครับเรียกว่าเป็นอาหารเช้าที่มีครบหลายๆอย่างเลย ตอนนี้เรามาชิมข้าวหมูแดงหมูกรอบเป็นร้านอาหารเช้าที่เก่าแก่ในสระบุรีนะครับชื่อร้านเล็กโอชานะครับ เราสั่งจานแรกนะครับข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือเกาเหลาเลือดหมู เดี๋ยวมาชิมกัน ข้าวหมูแดงหมูกรอบเล็กโอชาอร่อยมากนะครับน้ำราดเนี่ยจะเป็นแนวแบบ โบราณนะ เค็มอ่อนๆหวานกำลังพอดีนะครับอร่อยมาก หมูแดงนุ่มหมูกรอบอร่อยนะครับกุนเชียงใช้ได้เลย กินรวมๆอร่อยมากยิ่งพอเราใส่พริกกับ ซีอิ๊วดำนะครับยิ่งเพิ่มความตัดเลี่ยนอร่อยมากเลยเดี๋ยวเรามาชิมเกาเหลาเลือดหมูกันนะครับเกาเหลาเลือดหมูเนี่ย ให้หมูสดแบบเป็นหมูหมักนะนุ่มเลยนะครับมีหมูสับแล้วก็มีเลือดชิ้นโตๆเลย เกาเหลาเลือดหมูที่นี่นะครับน้ำซุปจะออกแนวหวานกลมกล่อมนะครับแต่ไม่เน้นพริกไทยนะ ส่วนหมูนุ่มเนี่ย หมักมาดีครับนุ่มอร่อย หมูสับก็เต็มปากเต็มคำนะครับส่วนเลือดในชิ้นโตๆนุ่มๆเลยเด้งๆเลยนะครับ แล้วก็กินคู่พริกน้ำส้มของเขาเนี่ยอร่อยมากเลย ร้านเล็กโอชานะครับจะอยู่เยื้องๆกับธนาคารกรุงไทยเป็นจุดสังเกตนะครับ ร้านจะตั้งอยู่ตรงหัวมุมทางออกของตลาดเลยนะครับ จอดรถสะดวกมากเลยจอดตรงตลาดเทศบาลได้เลยนะครับเลยมาหน่อยก็จะเป็นข้าวมันไก่เจ้าดังนะครับรสนิยมข้าวมันไก่ที่สระบุรีจะมี2เจ้านะครับ มีเจ้านี้นะครับป้ายแดงแล้วก็เจ้านู้นนะครับที่เราเคยทานแต่ว่าอร่อยสองเจ้าเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อกล้วยทอดนะครับ ร้านบิ๊กกล้วยทอดนะ
อ่าได้มาแล้วค่ะบิ๊กกล้วยทอด
ใช่ร้านนี้อยู่หลังตลาดในถนนเลียบทางรถไฟนะ
ใช่ด้านหลังเรานี่เลยขายแต่เช้าเลยตั้งแต่8 โมงถึงบ่ายโมง
คนมาซื้อไม่ขาดสายเลยนะ
ใช่อาชิมชิมชิม
อืม
ร้อนๆเลย
อร่อยอร่อย
อืม
กรอบกรอบ ตองกล้วยดำนะคือกล้วยตากเนาะ
ไม่ฝากอ่ะชิม
อืม
อืม
ดีดี
กรอบ
ปกติเขากินเนี่ยมันจะนุ่มนุ่มเหนียวนะแต่อันนี้กรอบด้วยอร่อยมาก
อืม ช่วงปลายปีลมหนาวก็เริ่มมาจังหวัดสระบุรีลพบุรีก็จะมีทุ่งดอกไม้ทุ่งทานตะวันทยอยบานกันเยอะเลย
ใช่เรียกว่าเป็นฤดูเที่ยวทุ่งทานตะวันนะตอนนี้เราอยู่ที่ตอแตงทุ่งทานตะวันนะ
ใช่ก็เพื่อนๆก็มาเที่ยวกันได้แต่ว่าก่อนมาเนี่ยมาก่อน10 โมงตอนนี้11 โมงกว่าแล้วร้อนมาก
ยังไงเพื่อนๆก่อนจะเดินทางมาเที่ยวทุ่งทานตะวันเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ของไร่ตอแตงมาให้นะครับเพื่อโทรมาเช็คก่อนว่าช่วงเวลาที่เพื่อนๆจะมาเนี่ยดอกกำลังสวยบานอยู่หรือเปล่า
ใช่มาถ่ายรูปกันเยอะๆนะคะ
อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กสระบุรี เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่วิวสวยมาก เรามาวันธรรมดาปิดจ้า วันธรรมดาเปิด 2 รอบนะคะ 6 โมงถึง 8 โมงเช้า และอีกรอบ 4 โมงถึง 6 โมงเย็น ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์เปิดทั้งวันตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลย
ที่นี่เขาเสิร์ฟข้าวเป็นถ้วยๆนะ มีข้าวเหนียวกับข้าวสวยเราสั่งมา2อย่างเลย ตอนนี้นะครับมื้อกลางวันเราอยู่ที่ครัวเบิกบานนะ เป็นร้านที่เราอยากมาทานมากกันนะครับ เพราะว่าร้านที่เนี่ยก็จะขึ้นชื่อหลายอย่างเลยนะ
อาหารป่าเนาะที่
อาหารป่าเนาะ แต่นี้เราสั่งมาเป็นแกงคั่วแต่ใส่กุ้งนะครับ เพราะเราทานหอยขมไม่เป็นเนาะ ดูน้ำครับเข้มข้นมากๆเลย แล้วก็อันเนี้ยตำข้าวโพด ไข่เค็มนะครับ แล้วก็ลาบหมูทอด แล้วก็เนี้ยชุดแจ่วฮอนหมู200 บาทนะครับ โหให้มาเยอะมาก แกงคั่วกุ้งนะครับ แกงคั่วนะครับอร่อยมาก ถูกต้องมากๆเครื่องแกงเข้มข้นนะครับ แล้วก็ให้กุ้งก็สดอร่อยมากเลย นี่เรามาชิมลาบหมูทอดนะครับ ลาบหมูทอดเขาทอดดีนะแล้วก็เครื่องลาบเนี่ยอร่อย หมูทอดข้างนอกกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากเลยครับ ตำข้าวโพดไข่เค็ม ตำข้าวโพดอร่อยมากครับมาตรฐานเลยมีไข่เค็มอีกเพิ่มความนัวอร่อยมาก แจ่วฮ้อนอร่อยนะครับรสชาติน้ำซุปกลมกล่อมหมูนุ่มอร่อย
บ้านไร่พอเพียงแคมปิ้งแอนด์คาเฟ่ไม่ได้มาพักที่นี่นะคะ แต่จะมาเช็คอินคาเฟ่ขนมเครื่องดื่มอร่อย ที่นี่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ต้นไม้ภูเขาลำธารบรรยากาศดีมากๆ เงียบสงบร่มรื่น
ตอนนี้4 โมงเย็นที่บ้านไร่พอเพียงดูสิ แสงสวยมากเลยนี่ตากล้องเขาอยากได้รูปสวยๆ ฮะ
ใช่ที่นี่กาแฟอร่อยขนมอร่อยนะแสงสวยมาก
ใช่แล้วก็มุมถ่ายรูปเพียบเลยนี่เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูรูปสวยๆกัน
วันนี้เรามาพักกันที่ Good Night Camping Cha-om นะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องพักกันนะเราพักเป็นห้องหมายเลข4นะครับ โอ้ เข้ามาในห้องนะครับก็จะมีเตียงใหญ่ โอ้สวยงามเลยนะครับ มีตู้เย็นนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นลำธารเลย มีที่นั่งเอาไว้กินหมูกระทะเย็นนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันนะ ห้องพักเป็นห้องปรับอากาศนะครับ ห้องใหม่หอมแอร์เย็นมากเลย ในตะกร้าก็จะมีผ้าเช็ดตัวนะครับแล้วก็ไดร์เป่าผมให้ด้วยนะมาดูห้องน้ำกันนะ ห้องน้ำนี่โอ้โห หอมใหม่สะอาดมากนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่น สุขภัณฑ์แล้วก็อ่างล้างหน้าครบเลยนะครับ ห้องน้ำโอเคมากๆเลย นี้หน้าบ้านของเราห้องพักหมายเลข4นะครับ ที่หน้าบ้านทุกหลังเนี่ยเขาก็จะมีราวตากผ้านะครับถังขยะรองเท้าแตะเก้าอี้โต๊ะแคมปิ้งนะครับ และถังขยะใบใหญ่ เพื่อพร้อมเย็นนี้ทานหมูกระทะหน้าบ้านได้เลย อันนี้วิวหน้าบ้านของเรานะครับ ที่พักทุกหลังจะหันหน้าเข้าสู่ลำธารนะครับ
หลังจากเช็คอินแล้วก็เก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็มาสำรวจ รอบๆที่พักกัน เป็นไงคะ อากาศดีเนาะ
อากาศดีแล้วก็บรรยากาศดีมากนะ สวยมากเลย
ใช่น้ำใสน้ำเย็นดูสิ
น้ำใส น้ำเย็น ตรงที่เราพักนะครับก็คือ Good Night Camping Cha-om นะครับ แต่ว่าติดกันเนี่ย ถ้าเป็นบ้านเฟรมขาวหมดเนี่ยก็จะเป็น Good Morning นะครับ เป็นรีสอร์ทในเครือเดียวกันเนาะ แต่ว่าคนละชื่อกันอยู่ติดกันเลย วิวสวยทั้งคู่เลยครับ
แล้วก็ไปทางนู้นเนาะ จะเป็นกู๊ดวิว
อ๋อใช่ใช่ใช่เลย Good Night ไปตรงนู้นน่ะจะเป็น
ทางนู้น
Good View นะ Good Morning Good Night Good View น้ำเย็นมาก โคตรดีเลยนะ แบบสดชื่นสุดๆเลย
สดชื่น
เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับของ Good Night Camping ชมรีสอร์ทนะครับ ก็นอนสบายมากเลยนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำไหลเนี่ยตลอดทั้งคืนเลยนะครับ ธรรมชาติมากๆเลย แล้วก็ช่วงที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงเดือนธันวานะครับ เป็นอากาศเย็นกำลังสบาย น้ำมีแต่อาจจะไม่เยอะมากเหมือนช่วงหน้าน้ำที่แบบช่วงตุลานะครับ แต่ว่าถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ น้ำใส มีเล่นตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็สะอาดด้วยน้ำบริเวณนี้ นั่งแช่นอนแช่สบายใจเลยครับ
เช็คเอาท์จาก Good Night เรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปวัดถ้ำพระโพธิสัตว์กันนะ อันนี้ปากซอยทางเข้า Good Night นะครับ จะเป็นป้าย Good View กับ Good Morning เนาะ เข้าทางเดียวกับ The Magic Guardian เลยนะครับ เข้าซอยนี้ไปเลย
วัดถ้ำพระโพธิสัตว์ อยู่ในตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เป็นวัดสายวิปัสสนาธรรมที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางภูเขา
จุดให้ไปเที่ยวได้กี่จุด
มันก็จะมีบนถ้ำมันมีถ้ำพระโพธิสัตว์ถ้ำธรรมทัศน์ถ้ำพระโพธิสัตว์เดินประมาณ500 เมตรก็ตันแต่ถ้ำธรรมทัศน์เฉพาะในถ้ำเดินเกือบกิโล
โอ้โห
โอ้โหเข้า
แล้วก็มีอีกถ้ำหนึ่งเดินทะลุไปมวกเหล็กไหน
เดินทะลุไปมวกเหล็กเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม
แต่ไปตอนเนี้ยน้ำมันเยอะมันไปช่วงหน้าแล้งอย่างเดียว
อ๋อ
น้ำในถ้ำถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
ไปช่วงหน้าแล้งบางจุดเราก็ยังได้เล่นน้ำอยู่นะ
ภายในวัดมีถ้ำหินที่สวยงามหลายถ้ำ สามารถเดินเข้าไปชมความงามภายในถ้ำได้นะคะ แต่อย่าลืมเช็คช่วงเวลาการเปิดปิดของถ้ำก่อนมาด้วยนะ
ถ้ำที่ 337
ทั้งหมด มันมี337
อืม อันนี้ขึ้นไปเป็นถ้ำอะไรนะครับ
ถ้ำพระโพธิสัตว์
อ๋อถ้ำโพธิสัตว์
ก่อนถึงถ้ำพระโพธิสัตว์เราจะไปเจอถ้ำเลียงผา
อ๋อ
มันจะเป็นเพิงออกมานิดนึง
ลิงจะมีอยู่ทั่วไปเลยนะครับทางที่ดีเรามากับคนนำทางนะครับเขาจะคอยดูแลนำทางแล้วก็ดูแลลิงการลิงให้เราด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่โบสถ์มหาอุดนะครับ ด้านหลังเนี่ย background โหแบบ
สวยมาก
เป็นภูเขาหินเนาะพี่เข้ามาดูสวยมาก
ใช่
ใครมาสระบุรีอย่าลืมแวะมาเที่ยววัดถ้ำพระโพธิสัตว์กันนะครับ สวยจริงๆห้องน้ำวัดนี้นะครับ สะอาดมาก เข้ามา2ห้องนะครับ ยังไม่เจอห้องไหนที่ไม่สะอาดเลยนะครับ สะอาดมาก แต่สังเกตนะครับ ก็จะมีลูกกรงนะครับ เพราะการลิงเข้ามานะ ใครเปิดประตูเข้ามาปิดด้วยนะครับ จะได้ลิงมาเข้ามาในห้องน้ำนะ
ไปไหนมา
ไปห้องน้ำมาครับ ห้องน้ำที่วัดนี้แบบสะอาดมาก แต่ว่าจุดสังเกตคือจะมีลูกกรงกับประตูกรงทุกอันนะ ปิดตลอดเวลา ใครเปิดก็ไปปิดด้วย เพราะเดี๋ยวลิงเข้าไปในห้องน้ำนะ
อืม
ลิงเป็นจ๊ะเอ๋
<laughs> ต้องระวังกันดีๆด้วย
ใช่ครับ แต่มาที่นี่แนะนำนะครับ ต้องมาแบบมีคนนำทาง และพี่เขาไม่ได้เรียกร้องอะไรนะครับเพียงแต่เห็นน้ำใจให้เขา จะได้ปลอดภัยมากกว่า เพราะว่าเขาจะดูแลให้เราตลอดทางเลย
แล้วก็แนะนำจุดถ่ายรูปสวยๆด้วยเออ
ใช่ เพราะวัดกว้างมาก ถ้าเราไปเองนี่อาจจะใช้เวลาเยอะเนาะพี่ก็
เดินไม่ถูก
ใช่ๆพี่ก็มานี่โอ้โฮช่วยได้เยอะเลย
อืม
เราอยู่กันที่ร้านอีเป็ดนะ เรามาแวะทานข้าวกลางวันกัน อาหารน่าทานมาก เราสั่งมา3อย่างนะครับ มีกระเฉดกุ้ง กุ้ง ผัดพริกเกลือข้าวกระเทียมนะครับ แล้วก็ข้าวหมูทอดกระเทียมบรรลือโลก มีกระเฉดผัดกุ้งเขานะครับ รสชาติอร่อยมาก เผ็ดพอดี หวานเค็มพอดี หอมกระเฉดอร่อยมาก หอมมาก ข้าวผัดกระเทียมเขาจะหอมกระเทียมเบาๆนะครับ รสชาติกลมกล่อม แต่กระเทียมเจียวดีมาก กุ้งสด ชุบแป้งบางๆ กินเข้ากันอร่อยมากเลยครับ ข้าวหมูเทียมบริโลกอร่อยมากนะครับ สมคำล่ำลือเลย หมูหมักชิ้นใหญ่ เนื้อนุ่ม มีรสชาติกลมกล่อม กระเทียมเจียวดีมาก ไข่ดาว ดีมาก เมนูนี้ดีงามมากครับผม
กินของคาวแล้วเราก็มาต่อของหวานกันค่ะ
ใช่ ร้านอีเป็ดเนี่ยเขาดังขนมหลายอย่างนะครับ แต่หนึ่งในนั้นคือเค้กกล้วยหอมนะ
ใช
เราสั่ง่มา2กล่องก็คือแบบอัลมอนด์นะครับแล้วก็อีกกล่องนึงนี่
อัลมอนด์
แบบชีสนะ
ชีส
เดี๋ยวมาชิมกันนะ เรามาชิมกันนะครับ อันนี้ชีส อันนี้อัลมอนด์นะครับ แบบคุ้นเคยนะ แต่ว่าหน้าเป็นอัลมอนด์ก็อร่อยอีกแบบครับ แต่ตัวชอบแบบชีส มันหอมอร่อย ชีสแบบ
ละมุนเนาะ
เป็น layer แรกอร่อยมาก
ก่อนกลับเข้ากรุงเทพขอแวะอีกนิด โออิมิคาเฟ่ คาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นท่ามกลางภูเขา มาพร้อมกับกิจกรรมเพียบ ตากล้องของเราค่ะ อยากขับรถคุณปู ขอแค่ 15 นาทีพอ 250 บาท
โซนกิจกรรมที่เรา เช่ารถคุณปู่ขับเมื่อตรงนู้นนะครับผม แล้วเราก็เดินผ่านประตูเข้ามานะ พอเข้ามาแล้วเนี่ย ฝั่งซ้ายมือที่มีพี่หมีเนี่ยจะเป็นโออิมิคาเฟ่นะครับ แล้วก็ห้องแรกทางขวามือเนี่ยจะเป็นที่เช่าชุดกิโมโนนะครับ ส่วนฝั่งเนี้ย ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะครับ ซึ่งถ้าใช้บริการครบ 500 บาทเนี่ยสามารถแลกเหรียญมาหยอดคีบตุ๊กตา คิโยมิสึเอ็กโออิมิได้เลยนะ
ต่อสักครู่นะครับ
อ๋อครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่โออิมิคาเฟ่นะ
โออิมิคาเฟ่ใช่ ได้แล้วชามัทฉะลาเต้
โหเป็น กับอันนี้เค้กอะไรนะ
เค้กมะพร้าว
เค้กมะพร้าวเป็นคาเฟ่แนวสไตล์ญี่ปุ่นที่น่ารักมากนะครับ มีกิจกรรมมีร้านอาหาร มีแต่งชุดกิโมโน แล้วตอนนี้มีเมืองหิมะอีก กิจกรรมแน่นสุดๆเลย
เพียบเลย
ถ้าใครขากลับจากสระบุรีจะเข้ากรุงเทพอย่าลืมแวะมานะครับโออิมิคาเฟ่
ทริปสระบุรี 2 วัน 1 คืน แล้วก็ช่วงอากาศเย็นๆเนาะ
ใช่เรียกว่าทริปนี้เรียกว่าครบรสมากเลยนะ เที่ยวธรรมชาติได้ไหว้พระชิมอาหารอร่อยแล้วสุดท้ายด้วยคาเฟ่ญี่ปุ่นอีกนะ
ใช่ แล้วก็ที่พักน่ารักด้วยสำหรับทริปนี้ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หลงเที่ยวด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย